เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
พ่อปรุงเองได้บ่ได้บ่
บ่ปรุงค่ะ
บ่ปรุงบ่บ่ใส่พริกบ่
กราบสวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวน้ำกัน
สวัสดีจ้า
โอ้ย นี่จะมาคุยกันนี่วะ
เน่กินไหมนี่
บ่นี่หรอกมาตักเขามา
เอาบ่ค่อยที่เอาให้บ่พริกนั่น
อือฮึ
เน่จ๋า เน่จ๋าเอาวะ
เอาออก อ่ะโอ้
ไปจ้ะ
ไป ยัมมี่ยัมมี่กินเลย
อืมก็มีล่ะ
ยัมมี่ มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม หิวข้าว เจ้าหน่อยหิวข้าว ไปผัดผักบุ้งกับเอ่อ กับต้ม เกาเหลาเลือดหมู เนาะ
ฮะ ว่าบ่
ผัดผักบุ้งผัดมาจะ บางเว้นพุ่น มันก็เลย จะลดไป
เฮ็ดบ่ได้
อืม ผัดผักบุ้งนี่มันต้องร้อนๆอืม
อยากกินแซ่บจ้ะ นี่มันเย็นแล้ว
ก็แซ่บๆก็ สำหรับคนมากกว่า แล้วหน่อยมากที่สุดเลยคือผัดผักบุ้ง
เขียวเมียมื้อใดก็ผัดผักบุ้งผัดผักบุ้ง เมียก็บ่ได้ผัดให้กิน
ไม่ต้องใส่หมูใส่หยัง
ผัดซื่อๆนี่ติ
อืม
ผัดผักอิหยังก็ช่างเดะผัดซื่อๆก็แซ่บเลย นะ พ่อว่าบ่
อืม มีซอส มีเต้าเจี้ยว ถั่วเน่าอ่ะเจ้าหน่อยเอิญจะถั่วเน่าถั่วเน่า นี่สิ มื้อคืน
อืม
สิไปชัยภูมิ ไปเมืองตา พ่อใหญ่แพรว่า ว่าสิไป แต่หลาย นั่นล่ะตั้งแต่ เพิ่นบ่มีแรงพู้นล่ะ เพราะว่าตาหน่อยถูกไฟช็อต มาประจวบเหมาะกับตาหน่อยถูกไฟช็อตพอดีอะ
มีคนขับรถ
อืม
ให้ ตอนหน่อยเราขับได้อยู่แต่ว่า เราก็เจ็บ
ตอนนี้มันก็ดีขึ้น ดีดีขึ้นสามารถ
แต่กะว่าถ้าเราปวดจะสิพักนะ
พักอืม เพราะว่ามัน
มันต้องปวดอยู่แล้วแหละ
นั่นเนาะ
ไปฮอด เครื่องไหน
แล้วก็เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ตาหน่อย
พร้อมกัน
พร้อมกัน ที่แพรว่าเว้านั่นล่ะ
อืม ค่ะ
ก็ สองเดือนกว่าแล้วเนาะ ตาหน่อยครับ สิไปตาหน่อยครับไปบ่ได้แหม
ไปบ่ได้
แพรว่าก็ อยากไปเมืองตาก่อนว่านั่น
อันนี้มื้อนี้
เพราะว่าผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง บัดนี้
มื้อนี้แม่เพชรโทรมา
อืม เพราะว่าตาหน่อยก็เริ่มเริ่มสิดีขึ้นแล้ว
มื้อนี้แม่เพชรโทรมาแล้วถามหา
อืม ถามหาลูกหาหลาน
อืมมื้อนี้แม่เพชรว่าเพชรมันยังมาบ่ได้
ไฟช็อต
ไฟซอดเทิง
เขาก็รู้หรอก
ไฟซอดไอ้น้อยเทิงอั่น นี่นำล่ะก็เลย
อืม
เราก็เลยร้องไห้เราก็เลย หันหน้าหนีเราก็เลยร้องไห้
เกือบสองเดือน พร้อมกันพุ่นล่ะ แล้วแล้วไปโรงพยาบาลชัยภูมิตอนนั้นน้ำท่วม แม่นบ่แม่ ตอนนั้นน้ำท่วม ครับบ่ได้พากันไปหน้าตาหน่อยบ่มีแรงยกแขน อันนี้ก็ เริ่ม เริ่มสิดีขึ้นแล้ว แล้วจั่งสิได้พากันไป
เราก็บ่ได้คิดว่าเราจะเป็นไร
ผู้เฒ่านะเฮ้ย บ่เคยยังคนหนุ่มเนี่ย แต่ตอนนี้กินแล้วก็ขาบ่มีแห้งแล้วเนาะ เราย่างบ่ได้
ตอนที่เข้าไปรอบสุดท้ายนั่นเนาะ มันย่างบ่ได้
เราย่างบ่ได้ เราขาอ่อนแรงนะพี่น้อง วันนี้เราก็ ผู้เฒ่าเนาะอายุหลายแล้วเนาะ
ถ้าว่าถ้าไปฮอดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ถ้าตอนไหนแล้วปวดก็สิพากันพักก่อนจักชั่วโมงสองชั่วโมงซี้นะ เพียก็ขับรถบ่เป็น ขับเป็นแต่มอไซค์
เจ็บเป็นเอ็นอุ่นนะพี่น้องก็ธรรมดาล่ะ ผู้ใดก็บ่อยากให้เกิดหรอก
มันก็ คิดว่า ทำใจทำใจอยู่เดะ มันก็ บ่มีไผทำใจได้ดอกเนาะพี่น้อง เคยบ่พัก กินให้เบิดเด้อน่ะ
อืม
นี่
บ่
แล้วผัดผักบุ้ง
ฮะ ผัดผักบุ้งแซ่บเนาะ ข่อยมักผัดผักบุ้งนะ
งั้นบ่ถูกปากว่ะ
อืม มันมีของขายอยู่
ข้อยคิดอยู่ จะไปโดนๆอยู่
มันไม่ของขาย
น่ะข้อยคิดอยู่
กินหมดหรือเปล่าลูก เอาอีกปะ อืมกินหมดเลย
เบิดอยู่บ่ เบิดอีหลีอยู่บ่
อืม
เอาอีกบ่
อืม
อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
บ่ บอกแล้วบอกแล้ว
บ่เอานะ เบิดอยู่บ่ข้างในหั่น
เมื่อ
เอาไว้ห่อข้าวมื้ออื่นเช้า นะ
อืมอืม
แก้หิว
เรื่องก็จะออกไปเฝ้าพี่น้อง เอาก็ค่อยๆไป
นึ่งข้าวไปพร้อม อย่าลูกหิว บ่ว่าแต่ลูกหรอกพ่อกับแม่มึงน่ะเนาะ พ่อบ่เอาข้าวอยู่บ่
เนาะ
อิ่มอยู่บ่
อืม ว่าไงเว้ยว่า เราอยู่กับอ่า หน้าเหมือนเนาะ
อยู่กับน้องสาวแม่
หน้าเราเออ น้องน้องน้องสาว
น้องสาวแม่เพิ่น
คนที่ดูแล ยายกับตา แต่ว่าแม่แพ้ว่ากลับมาแล้ว
แม่แพ้มาแล้วมาได้สองมื้อแล้วสองสามมื้อแล้วล่ะ
ตอนนั้นเพิ่นก็มาแล้วตอนเอ่อพ่อใหญ่ป่วย
ตอนเข้าโรงพยาบาลก็มาแล้วแต่
อืมก็มาพอพ่อใหญ่ออกโรงพยาบาลแล้วก็กลับมาแล้วก็กลับมา
จ้า ป้าป้า
จ้า
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นี่เนี่ยปิดกล้อง